อาหนูกับถังอี้ พลังของจี้คู่นั้น
พลังแห่งรักของเขา
พวกเขา
เพื่อจะฟื้นฟูโลกนี้ ยอมสละตัวเอง
ขอบคุณ
ขอบคุณ
พวกเราจะพยายาม
พวกเราจะพยายาม
พลังของแผ่นดิน กลับมาแล้ว ทำไมเป็นอย่างนี้ ทำไมเป็นอย่างนี้ นี่คืออะไร โลกกลับคืนสู่ปกติ นี่หรือคือรัก ที่ไม่เปลี่ยนแปลง นี่หรือคือรัก ที่เด็ดเดี่ยวมั่นคง หรือว่าโลกนี้ จะมีสวรรค์อยู่จริง
ในโลกใบนี้ สิ่งที่เจ้าไม่เชื่อ ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดำรงอยู่
บอกข้าสิ ว่าที่พวกเจ้าผ่านมานั้นคืออะไร อะไรคือรัก รักคืออะไร
ให้ข้าบอกเจ้าเอง ว่าอะไรคือความรัก รักไร้ขีดจำกัด
เนี่ย พยังไม่ตาย
เจริญ
ข้าไม่ตาย ชีวิตข้าไม่ควรจบลง ฟ้ายังช่วยข้า นี่แสดงว่าสิ่งที่ข้าทำมาถูกต้องแล้ว
เจรัน
ข้าอยากให้มีคนรักข้า ข้าต้องการความรักมากๆ
เอาแต่พูดอย่างนี้ไม่อายบ้างเลยเหรอ เป็นลูกผู้ชายต้องยืนหยัดเด็ดเดี่ยว
ข้าแค่อยากได้ยินคนบอกว่ารักข้า ให้ข้ารู้สึกถึงความสำคัญของตนเองบ้าง
สิ่งที่พูดออกมาได้ไม่ใช่ความจริงหรอก
ข้ารู้ แต่ว่าข้าก็อยากได้ยินคนให้กำลังใจข้า เล่นกับข้า ยิ้มให้ข้า ร้องไห้กับข้า
สิ่งเหล่านี้ ข้าก็เคยมีมาก่อน ข้าเคยได้รับมาก่อน เพียงแต่ข้า ทิ้งมันไปเอง ตัวข้าเอง ที่ไม่รักษารักเอาไว้ เพราะว่าข้า ทิ้งมันไปเอง ความรักนี้ อยู่ข้างกายข้า มาตลอดเวลา นึกไม่ถึง ปุถุชนโง่เขลาอย่างพวกเจ้า ทำให้ข้าเข้าใจ
พี่เสี่ยวเหยา
จริงเหรอ หลิงเหรอ หลิงเหรอ เขาเรียกเสี่ยวเหยาไม่เอาไหน ทำไม คนข้างกายเจ้าต้องตายกันหมดด้วย ทำไมนะ หลิงเหรอ หลิงเหรอเจ้ารับปากข้าแล้วไง เจ้ารับปากข้าแล้วไม่ใช่หรือว่าจะไม่จากข้าไปอีก เจ้ารับปากข้าแล้วเจ้ารับปากข้าแล้ว
พี่เซียวเหยา พี่เซียวเหยา
ฮะ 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 หลิงเหรอ หลิงเหรอนี่เจ้าจริงๆเหรอ ดีจริงๆขอบคุณ ขอบคุณ
คนโง่ ข้ารับปากแล้วไง ว่าข้าต้องไม่ตาย
ข้าคิดดีแล้วนะ พวกเราพักสัก2-3 วันแล้วก็จะพาเจ้ากลับเมืองอีหังดีไหม
ดีสิข้าคิดถึงท่านป้าแล้วก็พี่เสี่ยวหูด้วย
ข้าคิดถึงพวกเขาจริงสิ อย่าพวกเขาเข้าใกล้อีหรูเด็ดขาดเดี๋ยวอีหรูจะถูกเขาเลี้ยงเสียคน เอ๊ะ เจ้าว่าอีหรูโตขึ้นแล้วเขาจะเหมือนเจ้าหรือเหมือนข้า
เหมือนท่านไง
เขารู้สึกว่าทางที่ดีให้ตาเขาโตเหมือนกับเจ้า จมูกโด่งเหมือนข้า ทำให้เหมือนข้าครึ่งเจ้าครึ่งดีกว่านะดีไหม เอ๊ะ เลี้ยงเหรอ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ฮะ ฮะ เลี้ยงเหรอเจ้า
พี่เซียวเหยาหลิงเอ๋อไม่เป็นไร เรากลับบ้านกันเถอะ
หลิงเหรอ
เขาไม่เป็นไรพี่เซียวเหยา จริงนะ เรากลับบ้านด้วยกันเถอะ
หลิงเหรอ
บ้าน
หลิงเหรอ จะเป็นอะไรกันแน่ หลิงเหรอจะเป็นอะไรอะฮะ
รับปากข้า อย่าจากข้าไป
หลิงเหรอ หลิงเหรอหลิงเหรอ หลิงเหรอ หลิงเหรอ เจ้า เพื่อรักษาสัญญานั่น เจ้าถึงอดทนไว้ใช่ไหม
พี่เซียวเหยา ข้าไม่ตายหรอกนะ ข้าจะอยู่ข้างกายพี่เซียวเหยา พี่เซียวเหยา ตั้งแต่เด็ก ไม่มีพ่อแม่อยู่ข้างกาย เขาเลยมัก ทำเป็นบ้าบอ แต่ที่จริงเขาอ่อนโยนกว่าใคร ชีวิตของพี่เซียวเหยา เป็นทุกข์นัก เพื่อนๆข้างกาย ก็จากเข้าไปหลิงเอ๋อไม่อยากให้เขาต้องเป็นทุกข์อีกหลิงเอ๋อรับปากแล้ว ว่า จะให้ความสุขกับท่าน
เหลือ เหลือ เหลือเหลือเจ้าฟังข้านะ ฟังข้านะ ข้าไม่อยากให้เจ้าทรมาน หลิงเอ๋อข้าไม่อยากให้เจ้าทรมาน เจ้าไปเถอะ ข้าอยู่ได้
ไม่นะ
ข้าอยู่ได้จริงๆ
ไม่นะ พี่เซียวเหยา ข้าจะอยู่ต่อ
ไปเถอะ
ไม่เอา คนที่อยู่เจ็บปวดที่สุด ข้าไม่อยากให้พี่เซียวเหยาต้องเจ็บปวด
หลิงเอ๋อจะฟังข้านะ เจ้าฟังข้า ข้าเป็นสามีเจ้า ก็เป็นพี่เซียวเหยาของเจ้า ข้าอยู่ได้จริงๆเจ้าเชื่อข้า เจ้าให้ข้าอยู่คนเดียว รับทุกอย่างไว้ดีไหม
ไม่พี่เซียวเหยา เราตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอ ลืมแล้วหรือไง พี่เซียวเหยา ข้าอยากกลับบ้าน
ข้ารู้แล้ว
พาข้ากลับบ้านได้ไหม ข้าอยากกลับบ้านพี่เซียวเหยา ข้าเป็น ภรรยาพี่เซียวเหยา ข้าเป็นชาวเมืองอีหัง พวกเราเป็น คนชนบท พาข้ากลับบ้านเถอะ
ได้ ได้ ข้าพาเจ้าไป กลับไปบ้าน บ้านของเรา
ดี
หลิงเอ๋อ ถ้าเจ้าเหนื่อย ก็หลับตาลงเถอะ
พี่เซียวเหยา ข้าไม่อยากหลับตา
หลับตาสักพักเถอะนะ
ข้ากลัวว่า จะไม่ตื่นอีก
เด็กโง่ ถึงบ้านแล้ว ข้าจะปลุกเจ้าเอง
จริงเหรอ
พอถึงบ้านแล้ว ข้ากับป้านายักษ์ กับอี้หรูจะปลุกเจ้าเองนะ
อย่าหลอกลิงเอ๋อนะ
พี่เสี่ยวเหยาเคยหลอกเจ้าเมื่อไหร่กันนะ หลับตาเถอะนะ ลูกพ่อ ท่านเข้าใจไหม